เสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับปล่อยขบวนคาราวานขับขี่ปลอดภัยนะครับสวมหมวกนิรภัยยนต์นะครับที่ถึงเวลาหรือครบกำหนดของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่สุดท้ายรถจักรยานยนต์ก็มารักษาความปลอดภัยให้โดยรอบ
จึงจัดโครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย 100% ประจำปี 2556 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ตระหนักถึงความสำคัญในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย โดยยึดถือแนวปฏิบัติตามกฎจราจร โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และองค์การบริหารส่วนตำบลเมือง
คนไทยไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของนักเรียนนักศึกษาประชาชนนะครับต่างๆไม่อยากให้เกิดการสูญเสียจากอุบัติภัยหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในท้องถนน หลายคนไม่เคยนึกถึงพยันตรายหรือภัยอันที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดบางทีมองแล้วเนี่ยอันตรายมาก
ที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์กันมาก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ส่วนใหญ่ ในการเกิดอุบัติเหตุของรถจักรยานยนต์ที่เสียชีวิต